มาแล้วครับ
ได้แล้วครับตัวแรก
ตัวแรก ถอนตั้งดู ครับจมถอนขึ้นมายาวๆอยู่หน่อย ทุ่นถอนนอนนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมถึงไม่ใช่ก็ตัวใหญ่อยู่ มาตอนแบบไม่มีปีมีขุยครับ มาตอนจะนี่แล้ว สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ออกหมายเช่นเคยนะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับหลังจากที่เราไป ตกปลาตะเพียนแล้วก็ ไปตามหาเจ้ารถถังนะครับ เช้าวันนี้เราก็ออกอีกหนึ่งวันครับ มาที่หมายต้องพูดยังไงดีมันเป็นหมายในที่ส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่ามันเป็นร่องน้ำข้างบ่อเลี้ยงปลานะครับ ก็ขออนุญาตทางเจ้าของที่เข้ามาเนื่องจากว่าหมายนี้เป็นหมายประจำของทางน้าแจ็คนะครับน้าแจ็คหลิวอะไรวะนะครับที่เจอกันในคลิปที่แล้วนะครับก็เลยอยากจะมาลองดูแล้วก็น้าแจ็คก็ได้ประสานทางเจ้าของพื้นที่ขออนุญาตพาเพื่อนมานะครับก็ได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่ได้แล้วก็ ให้ตกได้แค่บริเวณข้างๆบ่อตรงนี้นะครับ ส่วนที่ทางโค้งเข้าไปในพื้นที่ของบ่อนั้นก็ ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปนะครับให้ตกได้แค่แถวๆนี้นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดที่น้าปายนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดที่น้าปายนั่งก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ ก็ต้องขออนุญาตเข้ามาไม่งั้นก็ไม่สามารถผ่านตรงนี้ได้นะครับ น้าปายสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาอีกหนึ่งวันเนาะ
ครับเรามาจำที่เดิมที่ผมเคยมาซึ่งนานัทยังไม่เคยมาเดี๋ยววันนี้เรา จะมาเอา
มา
ปลาไปฝากผบนานัทหน่อย
<laughs> พอบออยากกินบอกว่าอยากกินนึ่งปลานิล
โอเค
ก็ตรงนี้ก็พอมีปลานิลมีปลาบู่ได้ไหมนะไป
ใช่ครับมีปลาบูด้วย
ได้ข่าวว่ามี
แล้วก็คือปลามันจะหลากหลายมากปลาตัวนี้คือมี
ปลาหลากหลายปลาสลิดก็มีนะครับบางทีก็มีบิดคิว
มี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 ปลาสลิด
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเห็นอย่างเงี้ยบางทีก็นั่งทั้งวันก็เคยมีเหี้ยวมาแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมบางวันก็ได้ตัวสองตัวก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะมีผลงานให้เพื่อนๆชมหรือเปล่า
ครับ
ก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้ไม่รบกวนน้าปายนะครับก็
ครับผม
ต้องขอบคุณทางน้าปายนะครับชักชวนเข้ามาแล้วก็ประสานทางน้าแจ็คนะครับ
ครับ
อนุญาตให้เข้ามาได้แล้วก็เชิญให้เข้ามาลองทำคลิปดูนะครับ ก็ต้องขอบคุณฝากผ่านไปทางนะแจ็คนะครับ ช่อง YouTube หลิวอะไรวะนะครับ ก็คนอ่านก็ยังงงๆว่าหลิวอะไรวะ <laughs> ต้องบอกว่านั่นคือเป็นอีกหนึ่งอาจารย์สำหรับผมนะครับ ผมยกให้เป็นหนึ่งอาจารย์เพราะว่าระดับฝีมือนาแจ็คนั้นก็ไม่ธรรมดาสำหรับการตกหลิวอยู่แล้วนะครับ ผมก็นับเป็นอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไม่รบกวนเวลาน้าปายนะครับ ก็ให้น้าปายได้เซตอุปกรณ์แล้วก็เตรียมลงเบ็ด
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ ว่าวันนี้ผมกับน้าปายจะมีผลงานให้เพื่อนๆชมหรือเปล่านะครับ โอเคครับ
ครับ
มาเราไปลุ้นกัน ไปลุ้นกันครับผม หมายแรก วันนี้ตกแบบ balance แตะนะครับ สองตะขอ สาย main สองจุดห้า สายหน้า สองจุดศูนย์ ปลายเบ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ ตกในระยะ สามจุดเก้า ครับ โดนแล้วครับ <laughs> เจอแต้มแรกก็เป็นพี่หมอไปซะงั้นครับ ประเดิมแต้มแรกเรา พี่หมอครับ เจอแต่ปลาหมอครับ พี่หมออีกแล้วนินไปไหนหมด <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการย้ายหมายนะครับ เนื่องจากหมายเมื่อเช้านี้ดูท่าแล้ว น่าจะกลัวจะกินแห้วสำหรับผมนะครับ แต่นับไปปลาก็เข้าอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยนับไป สงสารเห็นใจ <laughs> กลัวจะนั่งหงอยอยู่คนเดียวนะปลาไม่เป็นไร เดี๋ยวพาย้ายกลับหมายกลับมาที่เดิมดีกว่า ตรงที่มันมีปลาชัวร์ๆโอเค วันนี้ก็เลย กลับมาจุดเดิมนะครับ จุดที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มาแก้ถือว่ามาแก้ตัว รถถัง
ขาวขาวขาว
ที่มันเงียบหายไป วันนี้ดูซิว่าจะมี ดวงมีโชคอีกไหมนะครับ มาแล้วครับ
ได้แล้วครับตัวแรกมาแล้วครับ
ตัวแรก อืมเป็นปลาตัวที่ตามหาเลย
มาแล้วครับ ปลานิลด้วยครับ
<laughs>
อืมเป็นปลานิลด้วย
โอ้ย
ตัวอย่างยักษ์เลยครับ น่าจะประมาณสักสามโลได้มั้งตัวนี้
<laughs> ไปถึงขนาดนั้น เย่ สิ่งที่เราตามหา มาแล้วครับ ปลานิล นี่ครับ ไซส์ประมาณครึ่งโล อะ ลองดูตัวต่อไปครับ กล้องอาจจะมีปัญหาหน่อยนึงนะครับ อือหือถอนตั้งมาดู
อะไร
ตะเพียนครับ
วันนี้เราให้เขาครับเพราะว่าเป็นของเขา
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวของเราค่อยว่ากัน
ตะเพียนสวยๆครับ ทุ่นถอนนอนครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยครับมัวแต่ดูกล้องอยู่ กล้องมีปัญหา มา มาดูอีกรอบนึงซิว่ามันมีอะไรข้างล่างครับ นี่ครับ จมถอนขึ้นมายาวๆ อยู่หน่อย ให้เจ้าตัวนี้เหลือเมื่อกี้เนี่ย อ่าฮะตะเพียนครับผม มาแล้วครับเพียนไซส์สวย
แจ๋ว สามจุดเก้าแจ๋ว สองจุดเจ็ดสู้ไม่ได้เลย
<laughs> อืม มาตอนแบบไม่มีปีมีขุยครับ มาตอนจะนี่แล้ว
ตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งคันตั้งคันตั้งคันให้ให้คันทำงานของมันเอง
ครับ
ให้คันทำงานของมันเอง
น้าไปเปิดคลิปไหมทางนู้น
ครับผมอ้าวเดี๋ยว
มาแล้วครับตามหาทั้งวัน
ถ้าถ้ามันกระชากหย่อนนิดนึง
ครับ
งัดไปทางซ้ายเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถ้ามันมาขวางัดไปซ้าย
อือหือ
ซ้ายซ้ายงัดไปซ้ายงัดไปซ้ายดึงไปเลยดึงไปเลยถ้าไม่ไหวปล่อยนั่นแหละ ไม่ไหวต้องปล่อย ไหวไหมถ้าไม่ไหวปล่อยไม่ไหวปล่อยไปก่อนไม่ไหวปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนอย่าอย่างนั้นเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดขาดคันมันเองเออ ได้ ตั้งคันได้ตั้งเลย ซ้ายไว้
จังหวะกดปิดกล้องพอดี
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดลงมาดูกล้อง ไปซ้ายซ้ายอ่า ถ้าไม่ไหวทิ้งนะถ้าไม่ไหวต้องทิ้งปล่อยอย่างนั้นปล่อยได้ปล่อยได้ปล่อย
ครับ ยังไหวยังไหว
อืมดูดูจังหวะด้วยมีผ่อนมีผ่อนด้วยนะมีผ่อนด้วย ตั้งคันแล้วมีผ่อนด้วย ถ้าไม่ไหวต้องปล่อยถ้าไม่ไหวต้องทิ้ง นั่นแหละให้คันมันทำงานของมันตั้งคันไว้อย่างนั้น ถ้าถ้ามันกระชากลงถ้ามันกระชากกันต้องปล่อย
แรงมันตกไปเยอะแล้วมันไม่มีกระชากมันมีแค่ตึกตึก
อืม
แต่ว่าประมาทมันไม่ได้
ใช่ อย่าปล่อยคันตรงให้คันมันงอไว้เพราะถ้าปล่อยคันตรงเมื่อไหร่มันกระชากขาดได้ทันที
กิโลนะไป
น่าจะไซส์ๆพอๆกับเมื่อวานเนี่ย
อืม ไม่เห็นหัวมันกะน้ำหนักไม่ถูก น่าจะ อืมน่าจะไม่ถึงคนละปลายหรอกมั้งสองกว่า แต่หนักก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ ไม่เงยหัวเลยเว้ย โอ้แรงเยอะจริง แรงเยอะอะไรขนาดนี้วะ
โอ้ใช้ได้
ยังไม่
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยังถ้ามันยอมงัดหัวได้ไหมล่ะงัดหัวเชือดได้ไหมถ้างัดหัวเชือดได้งัดหัวเชือดเลยอย่าปล่อยลงนะ
ได้งัดได้งัดได้งัดได้ ครับน้าปอยพร้อมเลย
เออถ้างัดงัดหัวเชือดได้งัดเลย
มามาเลยพร้อมแล้ว ทางนี้ใช่ไหมทางไหน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดปิดปิดนี่ก่อน งัดหัวเชือดละ เชือดหัวละสามกว่าสามกว่า
โอ้ย
หัวละสามกว่าสามกว่าสามกว่า
โอ้ย
ไม่ได้ ลอยปลาอย่างนั้นไม่ได้มันยกเลย
ไม่ใช่มันหลุดไปแล้วไง
เอา เหรอ ขาด ไม่ได้รุด
ได้แค่เสียว ขาดครับ
โอ้โห
มาไป
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร กดไม่ลงสักที มันไม่ควรจะค้างเติ่งอย่างนี้ มันน่าจะลึกกว่านี้มันกินเหยื่อใช่ไหมเนี่ย ไรวะยังไม่พร้อมเลยตั้งทุ่นอยู่
หิวหิวหิวทนไม่ไหว
นานเกินไปแล้วมันบอกกลัวไม่ไหวแล้ว มาตะเพียนก็เอาตอนนี้ หนึ่งแต้มครับ ฮะ
น้องมี่
อะไรครับ
น้องมี่ได้ตัวแรกแล้ว
ตัว
ยกเอาชื่อไปทิ้ง
ไม่ถึงปลาตัวแรกเหรอ
<laughs> ไปเพิ่งจะได้น้องมี่
เอ้า
เขาก็ได้กันน้องมี่เพิ่งจะได้
ผมก็ นึกว่าได้ปลายี่สกตัวแรก งัดลอยแม่งเลย ตะเพียนเข้ามานะครับตะเพียนไซส์สวย ไปละไปละหนึ่งข้อสองข้อ งัดลอยไปเลย ใช่ไหมใช่ไหม ถึงไม่ใช่ก็ตัวใหญ่อยู่ เป๊ปซี่
ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อไม่ใช่กับตัวเล็กเยอะ
ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับ ไปไหนไปไหนมา
เนี่ยเหยื่อนัดมาท้องให้ป่องหมดฟ้า
โอ้ตัวนี้ไซส์เป็นโล ใหญ่มากครับตัวนี้ ดูครับ โอเคครับ
ประมาณอะไรพวกนี้นานาเซตมา
เอ๊ะทำไมหนักแปลกๆอ๋อโอเค
หวายติดท้องด้วย
<laughs> น่าเกลียด <laughs> เอ๊ะเกี่ยวปากอยู่นะไม่น่าเกลียดหรอก นะครับตะเพียน หน้าปลายเสียงอะไร ลมเหรอ
ลม
ลมหรือฝน
ลม
ฝนมาชิบหาย
ไหนอะ
เรียบร้อยเลยขาวเลยนู่น แล้วไปเอาร่มบอกด่วน
ใช่เหรอ
ร่มด่วนร่มด่วน โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงนิดๆนะครับ ก็คงต้องถึงเวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ทางน้าปายก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมของขึ้นรถมา มาดูผลงานของผมวันนี้กันนะครับ อ่ะอ่ะมัดมัดก่อนท่านอาจารย์ วันนี้ผลงานผมก็ช่วงเที่ยงถึงเย็นนะครับ ก็หลังจากช่วงเช้าเราไป เข้าหมายนะจ๊ะแต่ก็ถ้าทางดูจะไม่ work ก็เลยกลับมากันนะครับ
ครับ
ก็มารอบช่วงผลงานช่วง
ครับ
บ่ายโมงนะ ลงเสร็จก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น
ครับ ครับ
ก็พอได้สนุกครับ ก็มีปลานิลใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาตะเพียน
เออปลานิลใหญ่ตัวหนึ่งนี่ แล้วก็ตะเพียนใหญ่
อ่า ตะเพียนใหญ่ตัวหลายตัวเยอะ
นี่
โอเคครับ ฝากด้วยสำหรับผลงานเหยื่อของนาเอสนะครับ แซบไว้เฮยนะครับ จากนาเอสชลบุรีนะครับ ก็ฝากเหยื่อมาให้ลองมาให้ test ก็ถือว่าเข้ากับปลาตะเพียนคลองปลาตะเพียนธรรมชาติได้ดีนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้คงต้องขอตัวเดินทางกลับนะครับ ก็ขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์น้าปายน้าปายฝากช่อง
ครับ
YouTube หน่อยนะครับ
ครับหลิวริมคลองครับฝากด้วยครับ
ช่อง YouTube หลิวริมคลองเพิ่งจะสร้างได้ไม่นานนะครับแล้วก็มีคลิปลงไปแล้ว
ครับ
ทั้ง
ครับสี่
คลิปหมายนี้
สี่ อีพี
ไซส์ รถถังเกือบสี่โลนะ
ครับ
ท่านไหนอยากจะไปดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์แปะไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ผมปักหมุดไว้ให้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ
ครับ
แล้วก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้กับท่านอาจารย์ผมด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณคร
นะปายกับหลิวริมัคลองนะครับผม
บ
นะครับ ฝากผลงานครั้งสุดท้ายไว้นะครับ กับเหยื่อแซ่บเว้ยเฮยจากนายเอสนะครับ แล้วก็จะมีเหยื่อตัวใหม่เร็วๆนี้นะครับ เป็นเหยื่อของน้าปายเอง ก็ชื่อเหยื่ออะไร ไอเกินได้ไหม
จำได้จำได้เหยื่อเราไม่เหงานะ
<laughs> กับเหยื่อเราไม่เหงานะนะครับ อยากรู้ว่าเหงาไม่เหงานะครับ ก็รอดูผลงานกับน้องปายที่ช่องน้าปายได้นะครับก็โอเคครับผม
ครับ
เดี๋ยววันนี้ขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับ เก็บปลาก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ